ทีม ATC Snapper นะครับจากโรงเรียนอรรถวิทย์พนิชยการครับ
โอ้คุณศักดิ์คะถูแทบอื้อเลยนะ
นี่เป็นทีมสุดท้ายในระดับมัธยมศึกษาแล้วนะครับ ก็ได้เห็นหกทีมมาแล้วดูว่าจะ กดดันตัวเองหรือว่ากดดันกับอีกหกทีมนะครับ
ค่ะ กองเชียร์เยอะจริงๆวันนี้นะคะทีมนี้ นี่เป็นทีมเดียวนะคะที่มีตัวยอดเป็นผู้ชายนะคะ
ก็เลือกผู้ชายรูปร่างเล็กไว้คนหนึ่งนะครับ
ค่ะ ก็จำน้องคนนี้ได้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะไม่โตขึ้นเท่าไหร่เลย โอ้โห พอดีเลยนะคะจังหวะ ลุกขึ้นมาอยู่ผู้หญิงน้องคนนี้แข็งแรงมากเลยนะคะ
เกินครึ่งทางของทีมนี้นี่ยังไม่ผิดพลาดนะครับ
ค่ะ
ต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าลำดับในการเล่นของแต่ละทีมนั้นใช้จับสลากนะครับไม่ใช่ว่า
ค่ะ
นำคะแนนจากรอบที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
น่าสนใจเลยนะครับสำหรับทีม ATC Snapper นะครับ จากโรงเรียนอรรถวิทย์พนิชยการ
ค่ะ เรื่องของการแสดงออกนะคะเอ่อหรือว่าแล้วก็นอกจากนั้นก็เป็น opening แล้วก็ closing คือเริ่มต้นกับจบท้ายนี่ก็สำคัญนะคะ ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ทั้งหมดนี้กรรมการจะต้องดูทั้งหมดค่ะ
แม่ผู้แสดงในทีมที่เป็นผู้ชายตัวเล็กที่สุดนั้นเป็นจุดเด่นเลยนะครับ
ค่ะ
เห็นครับ ตัวเล็กนิดเดียว
พวกเรายังแซวบอกน้องคนนี้ห้ามโต
ครับ
จังหวะเมื่อสักครู่ฉันดูว่ารีบๆไปนิดนึงนะคะ
ครับ
นี่เป็นการเอา prop เข้ามานะคะ เพลงพี่เบิร์ดหรือเปล่าคะ ถือว่าเป็นการเอา prop นะคะ เข้ามาช่วยแบบที่เข้ากับกลมกลืนไปกับเนื้อ เนื้อของการแสดงนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
มีประโยชน์มากครับ
โอ้โห
โอ้โห น่าสนใจครับทีมนี้ครับ มีโอกาสมากครับ